ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ Adventure Touring ซึ่งขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการแนะนำเข้าสู่ตลาดในช่วงไม่เกิน สอง เดือนข้างหน้า อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึง หรืออย่างช้าก็ไม่เกินไปกว่าเดือนกรกฎาคม มีแฟนคลับของ Zontes สอบถามกันเข้ามาหลายคนครับว่า จะเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้จริงหรือไม่ ตอบอีกครั้งหนึ่งครับว่า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนเป็นห่วงเรื่องของราคาค่าตัว เพราะว่าขณะนี้ Zontes เจ็ดศูนย์สาม เอฟ เปิดราคาขายที่ประเทศลาว คิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาท เกือบเกือบ สามแสน บาท เกรงว่าราคาในเมืองไทยจะใกล้เคียงกับที่ประเทศลาว ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าที่อังกฤษเปิดราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์ คิดเป็นเงินไทยทะลุเกินกว่า สามแสน บาทขึ้นไป ถ้า Zontes เมืองไทยเปิดราคามา สามแสน บาทบวกลบ บอกเลยครับว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง เนื่องด้วยภาวะเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้ บวกกับคู่แข่งในตลาดที่มีมากมายหลายรุ่นในราคา สามแสน บาทบวกลบ โอกาสที่ Zontes จะประสบความสำเร็จก็มีค่อนข้างน้อย แต่ถ้าหากว่า Zontes เมืองไทยสามารถเจรจาต่อรองกับทางบริษัทแม่ที่ประเทศจีน แล้วทำราคาแบบช็อคไพรซ์เหมือนเช่นที่เคยทำกับรุ่น สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี หรือแม้แต่ สามหกแปด จี ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ดังนั้นผมมีความคาดหวังอยู่ในใจลึกๆครับว่า เจ็ดศูนย์สาม เอฟ จะต้องมาในราคาที่ช็อคไพรซ์อย่างแน่นอน จะช็อคแบบไหน ช็อคตาตั้ง หรือช็อคแบบธรรมดาธรรมดา ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับ ในเบื้องต้น ผมคาดหวังอยากเห็นราคาที่เปิดมาแล้วทุกคนร้องว้าว ยกตัวอย่างเช่น ประมาณ สองแสน กลางๆ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น บาท ทำได้หรือไม่ อย่างแพงสุดไม่ควรเกินไปกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท มีหลายคนเป็นห่วงเรื่องของโชว์รูมและศูนย์บริการ กลัวว่าจะมีจำนวนน้อย ไม่เพียงพอต่อการให้บริการของลูกค้า จากการสอบถามไปยังผู้บริหารของ Zontes เมืองไทย มีแผนในการเปิดโชว์รูมแบบ Stand Alone หรือโชว์รูมอิสระของ Zontes ยี่ห้อเดียว จำนวน สามสิบ แห่ง ภายในปีนี้ ถ้ารวมกับโชว์รูมของแลมเบรตต้าที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ แห่ง ก็หมายความว่า โชว์รูมขายของ Zontes จะมีมากมายเกินกว่าที่คาดหมาย ในเขตกรุงเทพมหานคร เท่าที่ทราบในขณะนี้มีแผนเปิดโชว์รูมทั้งสิ้น เจ็ด แห่งด้วยกันครับ น่าจะเพียงพอต่อการขายและการให้บริการ ถ้าเปรียบเทียบกับคาวาซากิ ณ ปัจจุบันมีโชว์รูมเหลือเพียงไม่ถึง ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เปรียบเทียบกับไทรอัมที่มีอยู่ สิบ กว่าแห่ง ดูคาติมีอยู่เพียงแค่ ห้าหก แห่ง หรือฮาร์ลีย์ดิวิสัน สิบ กว่าแห่งทั่วประเทศ ก็จะเห็นว่า Zontes มีโชว์รูมมากกว่า น่าจะหมดห่วงเรื่องของการให้บริการหลังการขายไปได้เลย สำหรับรุ่น เจ็ดศูนย์สาม ที รุ่นคู่ขนานกับ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ แต่ใช้วงล้อหน้าขนาด สิบเก้า นิ้ว วงล้อหลัง สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยางแบบสปอร์ต จะยังไม่มีการเปิดตัวพร้อมกันแต่อย่างใด มีบางท่านสอบถามถึงรุ่น สามหกแปด เค เท่าที่ทราบในขณะนี้ ยังไม่มีแผนเปิดตัวในช่วงเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ กลับมาที่คำถามเรื่องของราคาอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า มีบางท่านตั้งข้อสังเกต ที่ประเทศลาวเปิดราคา เจ็ดศูนย์สาม เอฟ สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาท แล้วเมืองไทยจะตั้งถูกกว่าที่ลาวได้อย่างไร เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ถ้าเป็นการตั้งราคาแบบปกติทั่วไป แน่นอนครับว่า เจ็ดศูนย์สาม เอฟ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทบวกลบ แต่ผมบอกไปแล้วครับว่า อยู่ที่เงื่อนไขการเจรจาระหว่างผู้จัดจำหน่ายในเมืองไทย กับที่บริษัทแม่เมืองจีน ถ้าต้องการทำตลาดแบบเชิงรุก ต้องการตัวเลขการขายจำนวนมาก ต้องเจรจาต่อรองให้ได้ราคาที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างเชื่อมือทีมงานของคนไทย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของ สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี และ สามหกแปด จี พิสูจน์แล้วว่าการตั้งราคาที่ถูกต้องกับตลาด จะส่งผลให้ตลาดเกิดการยอมรับ และเกิดความตื่นตัว รวมถึงเกิดกระแสขึ้นอย่างรวดเร็ว กรณีของประเทศลาวที่เปิดราคา สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนั้น ผมเชื่อว่าคงทำยอดขายได้ไม่มากนัก แต่ละเดือนอาจจะมีตัวเลขการขายหลักหน่วย แต่ Zontes เมืองไทยต้องการขายหลักร้อยต่อเดือน เพราะฉะนั้นราคาเปิดต้องช็อกไพรซ์อย่างเดียวครับ เรื่องราวของ เจ็ดศูนย์สาม เอฟ จะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ อีกเพียงแค่ไม่เกิน สอง เดือน เราคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ